สวัสดีค่ะครูจิ๊บจาก Podcast บนเส้นทางช้างเผือกนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนมาคุยเรื่องสุขภาพนะคะ วันนี้เรามีคุณ Nantawadee Sifrig นะคะ หรือคุณนุ้ยนะคะ มานั่งพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะคุณนุ้ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณนุ้ยคะอยากให้คุณนุ้ยแนะนำตัวนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะ Nantawadee Sifrig ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆเขาก็จะเรียกกันว่านุ้ยอะนะคะ ก็มาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ได้ประมาณ สิบหก ปีแล้วค่ะ
ค่ะทำไมถึงมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์คะ
โอ้ก็คือหลังจากที่แต่งงานแล้วอะนะคะ ก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
อืม
ที่สวิตเซอร์แลนด์เลยอยู่กับครอบครัว
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นก็อยู่ที่เมืองไทยก็ทำงานที่เมืองไทยค่ะ
แล้วทำงานทางด้านไหนคะ
คือตอนที่อยู่เมืองไทยเนี่ยทำงานเป็นพยาบาลวิชาชีพอะนะคะสิบเอ็ดปีค่ะระยะเวลาในการทำงาน
คุณนุ้ยคะแล้วมาทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์มาทำงานทางด้านไหนคะ
ก็ตอนแรกอะนะคะคิดว่าอยากจะเปลี่ยนสายงานไปเลยเพราะว่ารู้สึกว่าทางการทำงานพยาบาลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากแล้วก็อยากจะลองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแต่ทีนี้พอไปดูแล้วเอ๊ะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาต้องการที่ทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีใบประกาศนียบัตรต้องมีการผ่านงานนู่นนี่นั่นแล้วอีกที่สำคัญก็คือภาษาค่ะภาษาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสำคัญมากก่อนที่จะไปทำงานอะไรได้จะต้องได้ภาษาก่อน
นุ้ยคะพูดถึงการเรียนภาษานี้จะต้องเรียนระดับไหนคะที่จะมาปรับวุฒิพยาบาลวิชาชีพได้
ก็ตอนแรกอะนะคะที่นุ้ยได้เข้าไปอ่านแล้วก็ศึกษาเตรียมตัวก่อนที่จะขอปรับวุฒิเนี่ยเขาก็เขียนเลยว่าความรู้ขั้นต่ำด้านภาษา Muttersprache ก็คือภาษาที่ที่เราใช้แล้วแต่คันโตนะนะคะจะต้องอย่างต่ำคือ บี สอง ถ้าอยู่ซูริกเขาก็จะใช้เป็นภาษาเยอรมันเนาะแต่ถ้าอยู่ส่วนของอิตาลีฝรั่งเศสเขาก็จะใช้ภาษาตามนั้นเลยอะนะคะ
แล้วได้ข่าวว่าการที่จะปรับวุฒิพยาบาลวิชาชีพเนี่ยจะต้องเอ่อมีขั้นตอนมากมายแล้วก็เอกสารมากมายเพราะฉะนั้นอยากให้นุ้ยอธิบายถึงขั้นตอนการปรับวุฒิให้ฟังได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะได้ในช่วงแรกๆก็คือคร่าวๆก่อนเนาะแต่ถ้าจะลงรายละเอียดเจาะลึกเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ Red Cross ได้อะนะคะแต่ว่าตอนนี้ที่นุ้ยจะมาแนะนำก่อนก็คือครั้งแรกเนี่ยเอกสารต่างๆที่นุ้ยได้มาจากเมืองไทยอะนะคะเราก็จะเอาเอกสารตัวเนี้ยมาแปลก่อนพอแปลเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งไปไม่ว่าจะเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเกรดหรือสถาบันที่เราจบมานะคะใบเกรดใบอะไรที่เราจบมาเนี่ยส่งไปด้วยแล้วเราทำงานมาก่อนแล้วเราก็มีใบรับรองการปฏิบัติงานมาด้วยก็แปลหมดเลยค่ะแปลเสร็จแล้วก็แนบส่งไปที่สภาการพยาบาลซึ่งตอนนี้เขาของสวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วเขาก็มีเว็บไซต์แล้วเขาก็ เช็คเออเขาจะเขียนว่า ดับเบิลยู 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 จุด พรีเช็ค จุด ซี เอช ทุกอย่างเราดาวน์โหลดเข้าไปในนั้นได้เลย ขั้นตอนนี้ฟรีค่ะ ฟรีแล้วก็ในช่วงระยะเวลาที่เขาจะดูให้เราก็ประมาณสามเดือนเนี่ยเราจะได้คำตอบแล้วว่าโอเคเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้
อืมค่ะแล้วมีเวลาจำกัดไหมคะว่าว่าจะต้องปรับวุฒิอ่าในการที่คุณมาซูริกเนี่ยมาอยู่ในเมืองซูริกหรือเมืองต่างๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีระยะเวลากำหนดไหมคะ
มีค่ะนะในช่วงนั้นพอเอ่อสภาการพยาบาลของสวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาตอบกลับมาว่าโอเคเขายอมรับที่จะ เอ่อดูเรื่องวุฒิของเราว่าจะเทียบเท่ากับพยาบาลที่นี่ได้ไหมทำงานที่นี่ได้หรือเปล่าเขาก็ให้ระยะเวลาในการเตรียมตัวทุกอย่างคือสองปีค่ะ
อืมแล้วเราจะต้องไปเรียนต่อหรือศึกษาต่ออะไรไหมคะ
ก็ในช่วงสองปีเนี่ยนะคะขั้นตอนก็จะต้องตอบก่อนว่าครั้งแรกเนี่ย ตอนที่นุ้ยมาใหม่ๆอ่ะพยาบาลคือภาษานุ้ยอะได้แค่ อาร์ วาย ส่งไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับในการที่จะเข้าไปทำงานหรือว่าแค่ขอตำแหน่งฝึกงานเขาก็ไม่รับเพราะเขากลัวจะเกิดการผิดพลาด แล้วทีนี้พอนุ้ยจบเบสวายปุ๊บส่งไปแล้วก็หาที่ทำงานในช่วงระยะเวลาสองปีเนี่ยนะคะ ทางสภาการพยาบาลเขาให้ เส้นทางมาสองเส้น เส้นทางที่หนึ่งก็คือคุณจะสอบเลยไหม หรือถ้าสอบเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะภาษาเราก็ยังไม่ได้เนาะเราก็คงถึงสอบไปก็ไม่ผ่าน เราก็เลยเลือก ช้อยส์ ที่สองก็คือเขาให้เราฝึกงาน ฝึกงานเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าระยะเวลาในการฝึกถ้า แปดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะช่วงนั้นน่ะนุ้ยต้องทำหกประมาณหกเดือนน่ะนะคะ แล้วก็ประกอบกับภาษาเบสวายที่เราได้มาด้วยเนี่ย ควบคู่กันไป แล้วหลังจากนั้นปุ๊บ ที่ทำงานเขาก็จะส่งใบ รับรองการฝึกงานว่าเราผ่านไหมทำงานที่นั่นได้อย่าง ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพไม่มีการผิดพลาดอะไรไหมถ้าเราผ่านจุดนี้ไปแล้วเขาก็จะส่งเราก็จะส่งทุกอย่างกลับไปที่นั่นกลับไปที่สภาการพยาบาลของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วเขาก็จะดูว่าเราควรจะเพิ่มเติมในส่วนไหนอีกไหมแล้วเขาก็ส่งกลับมาอีกว่าเราควรจะมีการ ไปเรียนเพิ่มเติมเพราะ พยาบาลวิชาชีพอย่างเช่นที่บ้านเราเนี่ย เอ่อธรรมเนียมประเพณีหรือว่าความแตกต่างไม่ว่าจะเป็นด้านชนชาติชนชั้นภาษาหรือว่าสิ่งต่างๆคือความแตกต่างของเรามีเยอะมากเขาก็เลยส่งให้ไปเรียน อันหนึ่งเขาเรียกว่า Kultur Pflegekultur นะคะก็ระยะเวลาเกือบปีเหมือนกันก็ประกอบการพิจารณาเรียบร้อยแล้วก็ผ่านค่ะ ก็โชคดีมาก
ค่ะอันนี้อยากจะย้อนกลับไปถึงการขั้นตอนการฝึกงานนะคะในการฝึกงานนี้ทางสภาพยาบาลแห่งประเทศสวิตเซอร์แลนด์นี้หางานให้เราหรือว่าเราจะต้องไปหางานเองคะแล้วจะหางานฝึกงานเนี่ยอย่างไรคะ
ในตอนนั้นที่นุ้ยหาที่ฝึกงานนะคะ เราหาเองค่ะ เราก็ส่งใบสมัครไปเหมือนกับที่เราจะหาตำแหน่งทำงานนี่แหละ แต่ว่าแจ้งเขาว่าเราต้องการที่จะฝึกงานในตำแหน่งของพยาบาลวิชาชีพ ก็อยากจะขอคำเอ่ออยากจะให้คำแนะนำกับเพื่อนๆ หรือว่าพี่ๆน้องๆอะนะคะ ที่อยากจะปรับวุฒิเหมือนกับนุ้ยเนี่ย ต้องดูนิดนึงว่าสุดท้ายแล้วในวันที่สัมภาษณ์เนี่ย วุฒิที่เราจะได้เนี่ยตอนสุดท้ายคืออะไร เพราะมีบางที่ที่ให้นุ้ยมาข้อเสนอก็คือเป็นได้แค่ผู้ช่วยพยาบาล แต่เราอะไม่ต้องการ เราก็อยากจะได้คือจบมาปุ๊บ รับรองว่าเราทำงานทุกอย่างได้เหมือนกับพยาบาลวิชาชีพที่นี่ค่ะ ถึงจะตรง
นุ้ยคะอยากให้นุ้ยเล่าถึงระยะเวลาและค่าใช้จ่ายของการปรับวุฒิพยาบาลวิชาชีพค่ะ
ค่ะ ในส่วนของระยะเวลาเนี่ยนะคะ ที่พูดมาก่อนหน้านั้นแล้วก็คือระยะเวลาก็คือสองปีนะคะ ถ้าเราไม่สามารถที่จะจบเสร็จสรรพครบครันในระยะเวลาสองปีนี้เราก็สามารถติดต่อไปทางเจ้าหน้าที่เขาได้ แล้วก็ขอยื่นระยะเวลาขยายการพิจารณาในการปรับวุฒิค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ แล้วในส่วนของค่าใช้จ่ายเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าน่าจะไม่เกิน หนึ่งพัน สวิสนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าสาขาวิชาชีพที่เราอ่ะจะยื่นขอแจ้งในการปรับวุฒิเนาะ ส่วนแรกที่จะจ่ายก็คือ หกร้อย สวิส เพื่อเป็นการที่เขาจะเปิดเอกสารเราแล้วก็ตรวจสอบเอกสารให้เราอะนะคะ ส่วนนี้เราต้องจ่ายก่อน แล้วในส่วนที่สองพอทุกอย่างเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะแจ้งเตือนเราเพื่อให้เราจ่ายเพิ่มอีกประมาณ สี่ร้อย สวิสนะคะ ในส่วนของการออกใบ แล้วก็ขึ้นทะเบียนวิชาชีพที่นี่ แล้วส่วน หนึ่งร้อยสามสิบ สวิสเนี่ย เขาก็จะจดแจ้งจดทะเบียนวิชาชีพให้เราอะนะคะ สามารถทำงานได้ที่นี่อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
นุ้ยคะสำหรับคนที่เอ่อไม่มีพื้นฐานทางด้านการพยาบาลมาก่อนแล้วก็อยากเปลี่ยนอาชีพมาทำเป็นเอ่อผู้ช่วยพยาบาลจะต้องเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็มีหลักสูตรอะไรให้เรียนบ้างคะ
คือหลักสูตรของผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยนะคะ ระยะเวลาเนี่ยทั้งสิ้นที่เขาแจ้งไว้ในเว็บไซต์อะเนาะ เขาบอกว่ากินระยะเวลาประมาณหนึ่งปีค่ะ แล้วในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเขาก็จะเรียนอะไรบ้าง เขาก็จะมีแยกเป็นสองโมดูลนะคะ คือสองส่วนด้วยกัน คือส่วนที่หนึ่งเขาก็จะมีรายละเอียดยิบย่อยข้างในอะนะคะ ว่ายกตัวอย่างเช่นสอนการป้อนอาหารสอนการ เช็ดตัวสอนดูแลนู่นนี่นั่นไป แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะมีรายละเอียดอยู่ข้างในเหมือนกัน ในสองส่วนนี้พอเรียนจบแล้วสุดท้ายเนี่ยการฝึกงานก็จะกินระยะเวลาอยู่ สิบห้า วันถึง ห้า สัปดาห์ด้วยกันค่ะ ค่ะในส่วนของการฝึกงานเนี่ยนะคะที่แจ้งว่า สิบห้า หรืออาจจะยาวนานถึง ห้า สัปดาห์ได้ ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของเราอะนะคะ จะมีการปรับตัวหรือว่าทำงานได้ณจุดนั้นน่ะได้รวดเร็วแค่ไหนเนาะ แล้วในส่วนที่เราผ่านการฝึกงานจบเสร็จสรรพครบครันแล้วอะนะคะ เขาก็จะส่งใบ รับรองการฝึกงานว่าเราสามารถปฏิบัติงานที่นั่นได้ไหม แล้วก็ผ่านตรงนั้นหรือเปล่าในส่วนที่เขาอะต้องการ แล้วเขาก็จะส่งกลับไปที่สภาการพยาบาลของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เขาก็จะเป็นตัวประกอบในการพิจารณาว่าเราอะจะได้ใบประกาศของผู้ช่วยพยาบาลที่นั่นไหม
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะนุ้ยที่มาพูดคุยกันวันนี้นะคะ
ยินดีมากเลยค่ะ
ค่ะ เอาเป็นว่าคราวหน้าอยากให้นุ้ยมาพูดคุยกันในเรื่องโรคภัยต่างๆนะคะ
Podcast หน้าเจอกันใหม่นะคะทุกคน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ